โค้งสุดท้ายเลือกตั้งนะคะสองโพลใหญ่ค่ะทั้งนิด้าโพลและดุสิตโพลเผยผลสำรวจไปในทิศทางเดียวกันค่ะโดยคุณเท้ง-ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒินะคะจากพรรคประชาชนเนี่ยครองอันดับหนึ่งประชาชนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดทั้งสองโพลค่ะส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูลตามมาเป็นอันดับสองของนิด้าโพลนะคะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ในอันดับที่สามและคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์ตามมาในอันดับที่สี่ค่ะต่างจากสวนดุสิตโพลนะคะที่คุณยศชนันมาอยู่ในอันดับที่สองในขณะที่คุณอนุทินอยู่ในอันดับที่สามค่ะขณะที่ในส่วนของพรรคการเมืองนะคะพรรคประชาชนกวาดคะแนนนิยมนำทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อค่ะโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทิ้งห่างจากพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยที่เบียดกันมาในอันดับที่สองและสามศาลฎีกามีคำพิพากษายกคำร้องกรณีเปลี่ยนตัวผู้สมัครของพรรคประชาชนค่ะกรณีคุณสุรชัยนิวาสพันธ์ค่ะไปยื่นร้องต่อศาลว่าพรรคประชาชนไม่มีสิทธิ์ส่งคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรลงสมัครแทนที่คุณบุญยฤทธิ์ที่ลาออกไปเพราะมองว่าเป็นการเปลี่ยนตัวผู้สมัครที่ผิดกฎหมายแต่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ไม่ต้องเสียเวลาไต่สวนเพราะตามกฎหมายเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ศาลมีอำนาจวินิจฉัยแค่สามกรณีหลักเท่านั้นคือเรื่องกกต.ไม่รับสมัครการอุทธรณ์เมื่อถูกถอนชื่อและผอ.เขตเลือกตั้งเป็นคนตรวจเจอเองกรณีที่ชาวบ้านหรือบุคคลทั่วไปมายื่นร้องคัดค้านการเปลี่ยนตัวผู้สมัครแบบนี้ไม่อยู่ในอำนาจที่ศาลจะรับไว้พิจารณาได้ผลคือคำร้องนี้ตกไปคุณเท่าพิภพยังคงเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งในฐานะผู้สมัครสสพรรคประชาชนได้ตามปกติสหรัฐกลับมาเพ่งเล็งไทยอีกครั้งค่ะโดยอยู่ในบัญชีรายชื่อที่ต้องเฝ้าระวังกรณีบิดเบือนค่าเงินค่ะกระทรวงการคลังของสหรัฐประกาศเพิ่มรายชื่อประเทศไทยเข้าสู่บัญชีเฝ้าระวังของประเทศที่อาจมีพฤติกรรมบิดเบือนค่าเงินเพื่อความได้เปรียบทางการค้าประเด็นสำคัญที่ทำให้ไทยติดโผในรายงานรอบเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือการที่เราเกินดุลใส่สหรัฐอย่างหนักโดยเข้าเกณฑ์สองในสามข้อคือ หนึ่ง เกินดุลการค้ากับสหรัฐพุ่งสูงถึง ห้าจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์เกินเพดานที่เขากำหนดไว้คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ สอง เกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งเกินเกณฑ์ สามเปอร์เซ็นต์ แม้ตอนนี้ไทยจะยังไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนปั่นเงินแบบเต็มตัวและยังไม่มีบทลงโทษหรือการคว่ำบาตรแต่การติดชื่อในบัญชีนี้ร่วมกับยักษ์ใหญ่อย่างจีนญี่ปุ่นและเวียดนามเป็นสัญญาณเตือนว่าธนาคารกลางของไทยจะต้องขยับตัวเข้าแทรกแซงค่าเงินบาทได้ยากขึ้นเพราะถูกสายตาของสหรัฐจับจ้องทุกฝีก้าวสรุปสั้นๆก็คือเราค้าขายได้กำไรจากเขาเยอะเกินไปค่ะจนต้องเฝ้าระวังนโยบายการเงินของเราอย่างใกล้ชิดนั่นเอง